สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะมาแกง แกงคั่วครับผม แกงคั่วครับ แกงคั่วไก่ หน่อไม้ดองใส่เลือดนะครับ เมนูยอดฮิตนะครับ เมนูยอดฮิต เติมน้ำไปก่อนนะ เมนูยอดฮิตตามอ่า ปั๊มน้ำมันต่างๆ จะมีเมนูนี้นะครับ ปั๊มน้ำมันต่างๆนะฮะ ขาดไม่ได้เลย ร้านข้าวแกงส่วนใหญ่นะครับผม จะขาดไม่ได้เลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าเดือดแป๊บนึง ต่อไปนะครับ กะทิเริ่มเดือดแล้วเราใส่นี่ไปครับ เครื่องในไก่กับเลือดนะครับ แต่จะเป็นเนื้อไก่ก็ได้นะแล้วแต่นะครับ แต่ผมดัดแปลงใช้เครื่องในไก่ชอบกินเครื่องในไก่มากนะครับ อ่าใส่ไปเลย ไม่ต้องคนเยอะไม่ต้องคนเยอะ นะครับ เดี๋ยวเราเข้าเดือดอีกรอบนึงก่อนแป๊บนึงค่อยปรุงนะฮะ อ่า ต่อไปพอไก่เริ่มสุกนะครับ ใส่ไปเลยผงปรุงรส น้ำตาลน้ำตาลถ้าผมประมาณสัก ผมใช้สามเลยนะ ประมาณสามนะครับ ผมทำเยอะก็น่าจะกระทะบานเลยแหละ อันนี้จะหวานนำเค็มตามนะครับ เดี๋ยวไปหน่อยหนึ่งครับผม หวานนำเค็มตาม แล้วก็มีรสชาติเปรี้ยวของหน่อไม้ดองนะครับ นี่ใส่ไปเลย ยังไงก็ต้องมีงานบุญงานบวชอ่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อาหารตัวเนี้ย เชื่อผม ตามปั๊มน้ำมันนี่ส่วนมากเลยครับ เพียบไปหมดนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ เกือบทั่วไทยจะมี นะครับ แกงคั่วหน่อไม้เปรี้ยวนะครับ หน่อไม้ดองนะครับ ตามด้วยหัวกะทินะครับ แต่งหัวหน่อยนะครับ เดี๋ยวรอเดือดนะครับ บอกแล้วกระทะบาดครับเพื่อน เดือดแล้วครับเพื่อนๆดูเลือดดิครับ เลือดโบ๊ะเลยครับ เพื่อนข้าวสวยร้อนๆนะครับ เครื่องในครับผม หน่อไม้ดองเปรี้ยวๆครับ ใกล้ได้กินแล้วครับ จะเสร็จแล้วครับ มาทานข้าวด้วยกันเพื่อนๆ มันมีกึดด้วยนะ อื้อหือเพื่อนนะ โอเคครับ เดี๋ยวผมขอจบเพียงเท่านี้นะ ขอตัวไปทานข้าวก่อน สวัสดีครับ อืม